ผู้เชี่ยวชาญเตือน ห้า ข้อมูลไม่ควรป้อนให้ เอ ไอ ChatGPT ระวังเมื่อใช้ทำงานอาจทำให้ความลับรั่วไหลโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เด็กหรือผู้ใหญ่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเข้าถึงในการใช้ เอ ไอ ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ว่าจะใช้ในรูปแบบของ ChatGPT หรือว่า เอ ไอ Gemini นะคะ ในฐานะของการเป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครอง เราก็ควรที่จะให้ภูมิคุ้มกันกับเด็กๆไว้ก่อน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นท่ามกลางการเติบโตอย่างรวดเร็วของแชทบอท ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ผู้คนเริ่มเล่าปัญหาต่างๆให้กับแชทบอทฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการเขียนอีเมล หรือแม้กระทั่งการแปลรูปสุนัขให้เป็นมนุษย์ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ามี ห้า ข้อมูลที่ไม่ควรบอก เอ ไอ อย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะใช้ เอ ไอ ในการทำงานนะอาจจะทำให้ความลับขององค์กรเนี่ยรั่วไหลโดยที่ไม่ตั้งใจได้ เจนนิเฟอร์ คิงนะคะ นักวิจัยจากศูนย์วิจัยปัญญาประดิษฐ์เพื่อมนุษย์แห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ก็กล่าวกับ Wall Street Journal นะคะว่าเมื่อคุณป้อนข้อมูลบางอย่างให้กับแชทบอทเนี่ยคุณก็จะสูญเสียการควบคุมข้อมูลนั้นไปแล้วนะ ข้อมูลขององค์กรหากคุณใช้ ChatGPT หรือว่าแชทบอท เอ ไอ อื่นๆในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนอีเมลหรือแก้ไขเอกสาร คุณก็อาจจะเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าหรือความลับทางธุรกิจ ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ บางบริษัทสมัครเป็นสมาชิกแชทบอท เอ ไอ เวอร์ชันองค์กร หรือว่ามีโปรแกรม เอ ไอ ที่กำหนดเอง ซึ่งมีมาตรฐานการป้องกัน จึงสามารถที่จะป้องกัน ปัญหาเหล่านี้ได้ดีกว่านะคะ เพราะบางคนเนี่ยพอเวลาเกิดปัญหาก็นึกไม่ออกก็จะใช้ ChatGPT ในการที่ไปปรึกษาใช่ไหมคะ ลืมไปว่าบางอย่างเราก็ไปเปิดเผยความลับขององค์กรใส่เข้าไปนะคะ เพราะตัว เอ ไอ บางครั้งเราก็ควบคุมยากนะคะ พอเวลาเขาประมวลข้อมูลไปเยอะๆมากๆ มีคนมาถามอะไรที่ใกล้เคียงกัน ก็อาจจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปเปิดเผยให้กับคนที่ใกล้เคียงกับที่เขาถามได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้เกี่ยวเรื่องการงานเนี่ย เราควรที่จะใช้กับองค์กรหรือว่าบริษัทที่เขามีการสมัครเป็นสมาชิกของบอท เอ ไอ โดยตรงจะดีกว่า เพราะก็จะมีการปกปิดข้อมูลได้อย่างดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรที่จะใส่เข้าไปใน ChatGPT ก็คือผลทางการแพทย์นะคะ แม้ว่าผลทางการแพทย์เนี่ยจะให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยอย่างมาก จะปกป้องข้อมูลส่วนตัว ของผู้ป่วยอย่างเข้มงวด และป้องกันการเลือกปฏิบัติ แต่ว่าแชทบอท เอ ไอ เนี่ย มักไม่รวมอยู่ในขอบเขตนี้ หากคุณรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องขอให้ ChatGPT อธิบายถึงผลการตรวจของคุณเข้าไปเนี่ย คุณก็ควรที่จะต้องตัดแต่งแล้วก็แก้ไขเอกสารก่อนอัปโหลดเข้าไป โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นความลับส่วนตัวของเรานะคะ อะไรที่มันเป็นความลับส่วนตัวของเราเนี่ยเราไม่ควรใส่เข้าไป เราก็ควรจะใส่เข้าไปเฉพาะผลตรวจของเราเข้าไปแค่นั้น แล้วก็ให้เขาประมวลออกมา แต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความลับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เอช เอ็น ชื่อจริง นามสกุลจริง หรือเป็นโรงพยาบาลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะใส่เข้าไปนะคะแล้วก็ข้อมูลต่อมานะคะข้อมูลที่ไม่ควรที่จะใส่เข้าไปนะคะก็คือข้อมูลการเข้าสู่ระบบนะคะบางคนก็อาจคิดว่าเมื่อความสามารถของ เอ ไอ ในการทำงานต่างๆเพิ่มขึ้นสามารถมอบชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านของแพลตฟอร์มต่างๆให้กับ เอ ไอ ได้อย่างสบายใจ แต่ว่าหุ่นยนต์ เอ ไอ ไม่ใช่ตู้นิรภัยนะคะก็บอกและก็ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของบัญชีเหล่านั้น นะในการที่เราจะป้อนข้อมูลเหล่านี้ลงไปนะคะ เครื่องมือจัดการรหัสผ่านเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะเพราะว่าเขาอาจจะเก็บข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็ไปเปิดเผยเราได้โดยไม่รู้ตัวนะคะและอย่างหนึ่งที่ไม่ควรที่จะใส่เข้าไปนะคะก็คือข้อมูลประจำตัวอย่างเช่นวันเกิดที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางนะคะแม้ว่าแชทบอทบางตัวเนี่ยจะมีการแก้ไขข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้แต่วิธีปลอดภัยกว่าคือการหลีกเลี่ยงการแชร์ข้อมูลเหล่านี้ให้โดยสิ้นเชิงนะคะงั้นเราไม่ควรที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้ใส่เข้าไปนะคะงั้นต้องระมัดระวังนะแล้วก็อย่างหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรใส่เข้าไปเลยก็คือบัญชีการเงินห้ามให้ข้อมูลบัญชีธนาคารหรือบัญชีการลงทุนของคุณโดยเด็ดขาดข้อมูลนี้อาจจะถูกแฮ็กและทำให้เกิดการไหลเงินถูกตรวจสอบหรือถูกขโมยได้นะคะงั้นในความเป็นจริงเนี่ย OpenAI เนี่ยเขาก็ได้เขียนไว้อยู่แล้วนะคะบนเว็บไซต์ของเขาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่า โปรดอย่าแชร์ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนใดๆในการสนทนาของคุณด้าน Google ก็ได้เรียกร้องให้บัญชีผู้ใช้ไม่ป้อนข้อมูลที่เป็นความลับหรือข้อมูลใดๆที่ไม่ต้องการให้ผู้ตรวจสอบเห็นนะคะบนหน้าแชทบอทของ เอ ไอ Gemini เช่นกันนะคะอันนี้เราต้องระมัดระวังในการป้อนข้อมูลนะหากยังต้องการแชร์ข้อมูลส่วนตัวกับ เอ ไอ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นรหัสผ่านที่มีความปลอดภัยสูงแล้วก็เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนสันคิดตันประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทปัญญาประดิษฐ์ Anthropic แนะนำว่าสามารถที่จะลบกล่องสนทนาหลังจากใช้งานทุกครั้งโดยปกติบริษัทจะลบข้อมูลนี้เองอย่างถาวรหลังจากนั้นสามสิบวันงั้นการที่เราป้อนข้อมูลอะไรต่างๆเข้าไปใน ChatGPT หรือว่าเข้าไปใน เอ ไอ ของ Gemini ก็แล้วแต่นะคะเราก็สามารถที่จะลบข้อมูลเหล่านั้นทันทีที่เราใช้งานเสร็จนะคะก็ทำให้เป็นนิสัยไปเลยก็ได้นะคะว่าเราควรที่จะลบข้อมูลเหล่านั้นเพื่อจะให้ข้อมูลเหล่านั้นหายไป โดยที่จะได้ไม่ต้องดึงกลับมาใช้ได้อีกในฐานะของที่ตัวเราเองเป็นผู้ปกครองนะคะเราก็อย่าลืม เล่าสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกๆหลานๆเราฟังด้วยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของเราได้ในด้านที่ไม่ดีนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันพัฒนาโดยเร็วมากแล้วยุคปัจจุบันนี้เด็กๆจำเป็นที่ต้องมีความรู้เหล่านี้นะคะ นั้นการที่มีความรู้เหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีการป้องกันไม่ให้เด็กๆพลาด ที่จะไปให้ข้อมูลอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับความลับของเขาใส่เข้าไปด้วยนะคะงั้นเราควรที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเหล่านี้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะแม้กระทั่งตัวเราเองก็เหมือนกันนะคะจะต้องมีการพัฒนาตัวเราเองอย่างไม่หยุดยั้งนะคะเพราะว่ามันจะมีการพัฒนาของ เอ ไอ เนี่ยเราก็ควรที่จะมีความรู้แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปกับมันนะคะแล้วเราก็จะสามารถที่จะเอาความรู้เหล่านี้ไปคุยกับลูกหลานของเราได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับครอบครัวของเรานะคะ